ใครที่เข้ามาช่องผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เป็นกำลังใจเนาะอืมโอเค ไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับผม ปะ เอาละผมก็ต้องขอกราบสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ผมเจโน่วันนี้เป็นช่องเจโน่สตาร์ Channel เหมือนเดิม นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Blair กันอีกแล้วผมก็คลิปนี้มีเสียงเกมแล้วผมหลังจากที่คลิปที่แล้ววันไนท์ปัมตี้มันไม่มีนะผมเพราะว่า ผมเนี่ยใส่หูฟังไปอันนี้ไปเนาะมันเลยไม่มีเสียง อืมโอเค ตอนนี้เราผมจะมาทำการสอนเล่นกันนะผมใน map Blair กันอีกแล้วผมวันนี้จะมาสอนเรื่องอะไรบ้าง วันนี้พี่มาสอนถึงสองเรื่องเลยผมก็คือเรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องที่ ของทุกชิ้นเนี่ยมันใช้ยังไงอะไรยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ หรือราคาเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยผมแล้วก็สองหลักฐานทุกชนิดนะยกเว้นว่าหลักฐานจำจำว่าหลักฐานนะย้ำว่าหลักฐานนะผม หลักฐานทุกชนิดเนี่ยสามารถหาได้ยังไงบ้างหาอะไรยังไง หน้าตามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยผม ก็ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันในคลิปนี้กันนะครับผมไป แต่ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปรับชมผมอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ โอเค เราไปทำการ เข้าไปดูวิธีแรกเลยดีกว่าผมก็คือ หลักฐานเนี่ยไม่ใช่หลักฐานสิ่งของเนี่ย บางอันเนี่ยหรือทุกอันเนี่ยมันมีค่าเท่าไหร่มีเงินเท่าไหร่แล้วมันใช้งานยังไงบ้างไปเราไปดูเลยดีกว่าผม อ่ะตอนนี้เราก็ได้เข้ามาใน หน้าของ ที่ซื้อของแล้วผมก็คือ Equipment Store ผมวิธีการเข้ามาในหน้านี้ก็ผมก็น่าจะจำได้ว่ามันจะเข้าไปเราต้องสร้างห้องก่อนแล้วเราก็กดคำว่า buy ครับผมอ่ามันจะไปหน้า Equipment Store ครับผม เรามาดูหน้าปัดนี้ก่อนดีกว่าผมขวาบนจะมีคำว่า back คือการกลับไปหน้าเต็มตัวเหมือนเดิมครับผม ด้านซ้ายเนี่ยปีกซ้ายเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายดอลลาร์กับจำนวน เลขครับผมก็คือจำนวนเงินของเราที่มีอยู่ตอนนี้ครับผมแล้วก็ด้านซ้าย ด้านล่างในกรอบครับผมก็คือจะเป็นสิ่งของทั้งหมด นะครับผมที่สามารถซื้อได้ครับผมเอาไปใช้ในการล่าผีนะครับผมอ่า ก็จะมีทั้งหมดเก้าอันเนาะผมนับมาแล้ว แล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ แบบว่าจะมี บอกจำนวนบอกของที่เรากำลังจะซื้อ นะผมก็คืออันบนนะผมแล้วก็อันที่สองเนี่ยบรรทัดสองเนี่ยก็คือ all net to ผมก็คือ ตอนนี้ที่เรามีว่าเรามีกี่อันนะผมแล้วก็ในกรอบว่าผมก็คือ อะไรนะคือวิธีการใช้งานของมันนะผมอ่า ต่อไปครับผมขวาล่างเห็นเขาว่า purchase ไหมครับ purchase อ่านผิดยังไงไปด้วยครับผม purchase เนี่ยจะแปลว่ามันจะเป็นการแบบว่ากดซื้อของผมอ่าแบบเรากดซื้อของปุ๊บก็กด purchase นั่นแหละครับผมก็คือเป็นการจองของเอาของมาครับผม เรามาดูบอร์ดซ้ายมากดีกว่าบอร์ดซ้ายเนี่ยก็จะมีคำว่า need more cash ก็คือคุณต้องการเงินเพิ่มไหม ก็จะมีจำนวนเงินดอลลาร์แล้วก็กด buy ครับผม อันนี้เนี่ยจะเป็นเงินที่เราสามารถใช้เงิน Robux ในการเติมได้ครับผมอ่า โอเค เราดูหน้าปัดนี้กันเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปหน้าเบลอกันดีกว่า โอเค พอหน้าเบลอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะทำการอธิบายของแต่ละอันก่อนว่ามันใช้อะไรยังไงครับผมก็ตามแรกเลย crucifix ครับผม crucifix เนี่ยมันแปลภาษาไทยมันแปลว่าไม้กางเขนนะครับผม ซึ่งราคาเนี่ยมันอยู่ที่สามสิบดอลลาร์ครับผมแล้วก็วิธีการใช้งานมันเนี่ยก็คือ วิธีการใช้งานแล้วผมมันจะไม่ใช้เหมือนในเกม Specter นะก็คือ เราเนี่ยถือไม้กางเขนใช่ปะเราเอาไปวางในห้องผี พอวางเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีแบบว่ามันจะคอยเตือนอะแบบถ้าสมมติผีกำลังจะมาล่าแล้วมันจะมีเสียงเตือนแบบเสียงหายใจอะไรอย่างเงี้ยผม เสียงหายใจแบบดังๆอะไรอย่างงี้ถ้าเราได้ยินปุ๊บเราก็รีบออกจากห้องนั้นเลยเพราะว่าผีมันจะมาแน่นอนเนาะผมแต่ถ้าเราเล่นในโหมดง่ายเนี่ย คือ โอกาสที่มันจะเตือนเนาะผมโอกาสที่ไม้กางเขนเนี่ยมันจะเตือนมันจะมีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับผมอืมก็ถือว่าแบบว่าเตือนได้ทุกรอบอะแต่ถ้าเล่นในโหมด medium อันนี้เนี่ยมันจะมีโอกาสเตือน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะก็คือจะมีไม่เตือนมั่งแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเตือนให้ครับผม แต่พอมาเล่นโหมด hard แล้วเนี่ยโอกาสเตือนมันจะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็คือครึ่งๆนั่นแหละ แล้วพอไปเล่น Nightmare เนี่ยก็คือโหมดที่ยากที่สุดนะผมแล้วก็จะมีคนบอกว่าเฮ้ยมันก็เหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะพี่ไม่ใช่ มันไม่เตือนให้เลยครับ ใช่ครับมันไม่เตือนให้เลย เนาะคือแบบว่า คุณต้องกะระยะเอาเองว่าผีจะมาเมื่อไหร่แล้วคุณต้องรีบวิ่งเข้าประตูให้ทันอะไรเงี้ย นะผม และนี่ก็คือการใช้ crucifix นั่นแหละต่างจากเกม Specter ครับผมซึ่ง Specter ในวิธีการใช้ก็คือเราวางไว้แล้วถ้าสมมติผีมาเหยียบ crucifix เนี่ย ผีก็จะหายไปครับผมตอนผีล่านะครับนี่วิธีการใช้งานมันจะต่างกันนะฮะต่อไป Ghost Writing Book ครับผม Ghost Writing Book คือหนังสือเอาให้ผีเขียนหนังสือไว้ให้ผีเขียนเนี่ยจะเป็น จะเป็นหนังสือที่ตามชื่อแล้วผมเอาไปให้ผีเขียนนั่นแหละครับผมอ่าราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่สี่สิบดอลลาร์ครับผม วิธีการใช้งานของมันเนี่ยก็คือให้เราเนี่ยทำการถือหนังสือแล้วเอาไปวางที่ห้องผีแล้วมันจะมีปรากฏการณ์ของมันก็คือผีจะเขียนหนังสือครับผมอ่ะวิธีการใช้งานของมันมีแค่นี้แหละถ้าผีไม่เขียนหนังสือก็คือไม่เขียน นะครับผม เรามาดูของชิ้นที่สามเลยดีกว่าครับผมซึ่ง มันก็แบบอืมไวดีครับผมการอธิบาย ก็คือ ยู วี Light นั่นเองครับผม ยู วี Light คืออะไร ยู วี Light คือ ไฟฉาย ยู วี ครับผมไฟฉายแสง ยู วี เนาะ ซึ่งราคาเนี่ยมันอยู่ที่สามสิบห้าดอลลาร์ครับผมวิธีการใช้งานของมันนะผมให้เราก็คือเราทำการเปิดไฟฉาย ยู วี ปุ๊บ เราต้องทำการส่องให้ทั่วห้องทั่วบ้านเลยครับผม มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าลายนิ้วมืออยู่ซึ่งลายนิ้วมือเนี่ยจะไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า ต้องใช้ แสง ยู วี เท่านั้นถึงจะมองเห็นนะผม อ่านี่คือวิธีการใช้งานของ ยู วี Light เนาะ โอเคต่อไปครับผมอันที่สี่ อี เอ็ม เอฟ Render อี เอ็ม เอฟ Render คืออะไร อี เอ็ม เอฟ Render คือเครื่องตรวจจับ อี เอ็ม เอฟ ครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า อี เอ็ม เอฟ เนี่ยมันแปลว่าไอ้มันตัวย่อเนี่ย ตัวตัวเต็มของมันเนี่ย อี เอ็ม เอฟ มันเป็นชื่อย่อนะแต่ตัวเต็มของมันผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรครับผมใครรู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องตรวจจับ อี เอ็ม เอฟ เนี่ยราคามันจะอยู่ที่สี่สิบห้าดอลลาร์ครับผมอ่า วิธีการใช้งานของมันเนี่ยเราทำการกดเปิดไอ้นี่ครับผมกดเปิด อี เอ็ม เอฟ ปุ๊บเราทำการส่องไปให้ทั่วบ้านเลย ถ้าสมมุติ อี เอ็ม เอฟ ยังเป็นเวลหนึ่ง ก็คือ อี เอ็ม เอฟ ก็คือห้องห้องนั้นอ่ะมันยังปกติไม่มีปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ แต่ถ้าห้องใดห้องแต่ถ้าห้องใดห้องหนึ่งอ่ะมี อี เอ็ม เอฟ เวลสองเวลสามเวลสี่อะไรอย่างนี้แสดงว่าห้องนั้นเนี่ยเป็นห้องผีแล้วก็คือมีปรากฏการณ์เหนือธรรมชาตินะผมอ่า แล้วก็ถ้าเป็น อี เอ็ม เอฟ เวล ห้า ก็คือ อี เอ็ม เอฟ เนี่ย อี เอ็ม เอฟ Render เนี่ยจะมีถึงห้าเวลนะครับผมถ้ามันเป็นเวลห้าปุ๊บนั่นแหละผีห้องนั่นแหละหลักฐานผีแน่นอนนะผมแต่ อี เอ็ม เอฟ เนี่ยมันจะมีข้อตินิดหนึ่งครับผมก็คือเราจะไม่สามารถใช้ อี เอ็ม เอฟ หาห้องผีได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันหาได้แหละแต่มันจะไม่แบบมันจะไม่ชัดเจนอ่ะจะไม่แบบว่าถูกถูกต้องมากที่สุดอ่ะเพราะว่า อี เอ็ม เอฟ เนี่ยต่อให้เราเอา อี เอ็ม เอฟ ไปเจาะในห้องผีเนี่ยถ้าห้องมันไม่เกิดปรากฏการณ์อะไรเนี่ย มันก็ยังเป็น อี เอ็ม เอฟ หนึ่งนะผมถึงห้องนั้นมันจะเป็นห้องผีนะนั่นแหละผมคือการใช้ อี เอ็ม เอฟ เนาะต่างจากเกม Spectre ผมที่ อี เอ็ม เอฟ ซึ่งการหาห้องผีเนี่ยก็คือต้องให้ อี เอ็ม เอฟ เป็น อี เอ็ม เอฟ สอง เพื่อที่ว่าจะได้เป็นห้องผีครับผม อ่ะ เรามาดูของชิ้นต่อไปดีกว่าครับผมก็คือ Strong Flashlight นั่นเองครับผม Strong Flashlight คืออะไร Strong Flashlight คือไฟฉายที่ดีกว่าไฟฉายธรรมดาครับผมไฟฉายแข็งแรงนั่นแหละอ่ะแปลตรงตัวเลย <laughs> วิธีการใช้งานของมันเนี่ยก็คือกดเปิดไฟฉายแล้วก็ส่องธรรมดาแหละแต่ ไฟฉายนี้เนี่ย มันจะดีกว่าไฟฉายธรรมดาคือรัศมีการมองเห็นของมันเนี่ย จะมากกว่าไฟฉายธรรมดาครับผมอ่า ต่อไปครับผมเรามาดูของต่อไปครับผมเออก่อนจะไปดูเนี่ย ผมบอกราคาไฟฉายยัง <laughs> เหมือนจะยังไม่ได้บอกว่าผมแต่ถ้าบอกใหม่ก็ไม่เป็นไรผมไฟฉาย Strong Flashlight เนี่ยราคาห้าสิบดอลลาร์ครับผมอ่ะ เรามาดูของต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมก็คือเทอร์โมมิเตอร์ครับผมหรือว่าเครื่องวัดอุณหภูมิเนาะราคาตั้งต้นเนี่ยมันจะอยู่ที่สามสิบดอลลาร์ครับผม วิธีการใช้งานเนี่ยเครื่องนี้เนี่ยทำการเปิดเครื่องปั๊บมันจะมีอุณหภูมิขึ้นนะผมซึ่งไอ้เครื่องนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องที่เอาไว้ใช้หาห้องผีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนเลยครับผมผมบอกเลยเพราะว่า เทอร์โมมิเตอร์เนี่ยถ้าเราเอาไปสำรวจในห้องปุ๊บถ้าห้องเนี่ยมันมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าสิบ แต่มากกว่าศูนย์ก็คืออยู่ระหว่างศูนย์กับสิบนั่นแหละ ก็คือมันจะเป็นห้องผีนะครับผมแต่ถ้าอุณหภูมิเนี่ยมันต่ำกว่าศูนย์เมื่อไหร่ปุ๊บนั่นแหละมันเป็นห้องเย็นทันที นะผมคือวิธีการใช้งานของเทอร์โมมิเตอร์เนาะก็คือกดเปิดเครื่องแล้วก็ลองไปส่องตามทั่วห้องดู นะครับผม โอเคเรามาดูอีกสามอย่างสุดท้ายดีกว่าก็คือ Sanity Soda Sanity Soda เนี่ยมันจะเป็น โซดาเพิ่มค่าสติครับผมวิธีการใช้งานของมันเนี่ยก็คือ เราทำการกดดื่มไปเพื่อที่ว่าค่าสติมันจะได้เพิ่มขึ้น นะครับผมใช้ตอนที่ค่าสติเรายังน้อยๆครับผม แต่ โซดาเพิ่มสติเนี่ยใช้ตอนเยอะเนี่ยผมไม่แนะนำว่าผมมันไม่ดีนะฮะ เออ แล้วเรื่องค่าสติเนี่ยยิ่งค่าสติเราน้อยเนี่ยมันจะทำให้เราเดินช้า เดินช้าลงครับผมแต่ถ้ายิ่งค่าสติเราเพิ่มขึ้นเนี่ยหรือมากเนี่ยเราจะเดินไวขึ้นนะผม อ่ะ นี่แหละคือวิธีการใช้โซดาเพิ่มค่าสตินะผม ผมบอกราคาไปยัง น่าจะบอกแล้วแหละยังไม่ได้บอกบอกใหม่ก็ได้สี่สิบห้าดอลลาร์ครับผมคือโซดาเพิ่มสตินะผม ต่อไป video camera video camera คืออะไร video camera คือกล้องอัดวิดีโอ กล้องอัดวิดีโอเนี่ย ราคาเนี่ยมันจะอยู่ที่ห้าสิบดอลลาร์ครับผม วิธีการใช้งานของมันเนี่ย ก็คือให้เราผมกด ที่กล้องก่อน แล้วก็ กดไอ้นี้ครับผมกด วางอ่ะมันจะมีแบบว่าเราถือกล้องเสร็จปุ๊บมันจะมีให้เราวางมันจะเป็นรูปกล้องสีเขียวๆลางๆครับผม มันแหละก็คือตำแหน่งที่เราจะวางครับผมแล้วมันจะมีลูกศรซ้ายลูกศรดำอะซ้ายกับขวานั่นแหละคือการหันกล้องครับผมว่าจะเอากล้องหันทางไหนดีนะผม แล้วมันจะมีปุ่มสองปุ่มครับผมก็คือ power กับ place ครับผม power เนี่ย คือการเปิดกล้องครับผมถ้ากล้องเนี่ยเป็นไฟถ้าไฟทางกล้องเนี่ยเป็นสีเขียวแสดงว่ากล้องเนี่ยเปิดอยู่แต่ถ้าไฟของกล้องเนี่ยเป็นสีแดงเป็นสีแดงแสดงว่ากล้องมันปิดอยู่นะผมแล้วก็ place ก็คือการวางกล้องนั่นเองครับผมเออ นี่แหละคือวิธีการใช้งานของ video camera เนาะ โอเคเรามาดูอย่างสตาร์เลยดีกว่าครับผมก็คือ Spirit Box ครับผม Spirit Box วิธีการใช้งานเนี่ยก็คือเราทำการกดเปิดเครื่องก็คือกดที่หน้าจอครับผม เออก่อนจะไปเนี่ยราคาของมันอยู่ที่ห้าสิบดอลลาร์นะลืมอีกแล้วลืมบอกราคาอีกแล้วกู แล้วผม เราทำการกดเปิดเครื่องปั๊บเราเนี่ยไปหาห้องผีใช่ไหมเราก็ทำการพิมพ์ข้อความครับผมนะในช่องแชทนะผมพิมพ์ข้อความว่า where are you หรืออะไรอย่างเงี้ยผมถามผีไปแต่ส่วนใหญ่ผมจะชอบถาม where are you นะใครก็ลองไปถามก็เอาไปถามได้ครับผม W H E R E A R E Y O U นะผม where are you นะพอถามเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเราได้ยินเสียง แสดงว่าผีตอบนั่นแหละผมนี่แหละคือวิธีการใช้งานของ Spirit Box นั่นเองครับผม อ่ะพอเราบอกวิธีการใช้งานหรือจำนวนเงินของแต่ละของทั้งหมดแล้วเนี่ย เรามาดูอย่างที่สองกันบ้างที่เราควรรู้เลยก็คือ หลักฐานแต่ละอันเนี่ย มันหายังไงหน้าตามันเป็นยังไงครับผม นี่คือสิ่งที่ทุกคนควรรู้ไว้เลยครับผมในการเล่นในแบบนี้ ถ้าทุกคนไม่รู้นะ คือมันจะแบบว่า คุณจะไม่สามารถล่าผีได้เลยอ่ะอืม ของบางอันเราไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้แต่เรารู้เรารู้วิธีการหาหลักฐานให้ได้ก็พอครับผมอืม โอเค เดี๋ยวเราจะทำการ เบลอหน้าจออีกรอบหนึ่งครับผมไป โอเคนับจากนี้ต่อไปเนี่ยพื้นหลังเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับไอ้นี่ครับผม การอ่านที่ผมพูดเนี่ยพื้นพื้นหลังเนี่ยจะไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ผมพูดนะผมแต่ผมจะพูดไป เรื่อยๆครับผมผมจะพูดไปตามเท่าที่ผมเข้าใจเนาะแล้วผมจะไปหาภาพประกอบมาตัดเอง นะฮะ โอเค
Okay.
เรามาพูดถึงหลักฐานแรกกันเลยดีกว่าครับผมหลักฐานแรกเนี่ยก็คือ อี เอ็ม เอฟ level ห้า การจะได้หลักฐานนี้ขึ้นมาเนี่ยเราต้องทำการเปิด อี เอ็ม เอฟ แล้วลองส่องตามห้องดูว่าผมหรือไม่ก็ส่องในห้องผีเลยครับผม มันจะมีโอกาสที่เป็น อี เอ็ม เอฟ ห้า อยู่ก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ผีว่ามันจะมาเมื่อไหร่เนาะซึ่ง อี เอ็ม เอฟ ห้า เนี่ยจะมาแบบว่า จะมานานไม่ค่อยนานเท่าไหร่ครับผมเออแต่จะกว่าจะมามันก็นานอยู่แล้วครับผมหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผม นี่คือ อี เอ็ม เอฟ level ห้าเนาะหน้าตาของมันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่สองกันเลยดีกว่าครับผมหลักฐานชิ้นต่อไปก็คือ freezing temperature freezing temperature เนี่ยมันจะเป็นหลักฐานห้องเย็นนะผม วิธีการได้หลักฐานนี้เนี่ยก็คือเราต้องทำการใช้เทอร์โมมิเตอร์ครับผม ไปที่ห้องผีแล้วรอให้อุณหภูมิของห้องผีเนี่ยติดลบนะผมถ้าอุณหภูมิห้องผีติดลบห้องเย็นแน่นอน หรือจะมีอีกวิธีหนึ่งในการสังเกตก็คือพยายามสังเกตควันว่ามันออกจากปากไหมถ้าควันออกจากปากเนี่ย แสดงว่าห้องเย็นแน่นอน แต่ ในนี้เนี่ยในเกมนี้เนี่ยจะใช้เหมือน Specter จะใช้สูตรควันออกจากปากเหมือน Specter ไม่ได้นะเพราะว่า บางทีควันมันก็ออกบางทีควันก็ไม่ออกครับผม ซึ่งควันมันดูยากมาก เทอร์โมมิเตอร์เกมนี้เลยต้องจำเป็นกว่า Specter ครับผม เห็นที่ผมเล่น Specter ไหมผมไม่ได้ใช้สเปเอ้ยผมไม่ได้ใช้นี่เลยนะเทอร์โมมิเตอร์เลยนะผมแต่เกมนี้ผมต้องใช้แล้ว เพราะว่ามัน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 ดูควันยากมากครับผม หน้าตาของหลักฐานมันจะเป็นอย่างนี้ครับผม อ่า ต่อไปครับผม หลักฐานชิ้นที่สามครับผม ก็คือ Ghost Orb นั่นเองครับผม Ghost Orb คืออะไร Ghost Orb คือวงกลมวิญญาณนะผมหรือวงกลมผีวงกลมผี เบ้ วงกลมผีนั่นเองครับผม ซึ่งวิธีการได้หลักฐานนี้มาเนี่ยก็คือเราผมจะต้องทำการเอากล้องเนี่ยไปตั้งที่ห้องผีครับผม แล้วเราก็ไปดูที่คอมอะตรงบนรถอะ คือบนรถตู้เราอะผมจะมีคอมอยู่หนึ่งเครื่องเนาะซึ่งเป็นคอมที่เอาไว้ใช้ในการดูในกล้องที่เราอัดวิดีโออยู่ครับผมนะพอเราดูเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงกล้องเนี่ยผมมันจะมีให้เปิดไอตัวของอะไรนะ night vision นะผมก็คือด้านซ้ายบนนะฮะมันจะเป็นการเปิดกล้องได้ครับผม เออ แล้วพอเราเปิดกล้องเสร็จปั๊บเนี่ย มันจะเป็นหน้าจอตอนนี้หน้าจอถ้าเราดูในกล้องนะ หน้าจอเนี่ยมันจะเป็นสีเขียวๆครับผม ซึ่งทางที่หน้าจอเป็นสีเขียวเนี่ย เราจะสามารถมองเห็น Ghost Orb ได้ครับผม Ghost Orb เนี่ยจะมีลักษณะหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผม เออ ถ้าเราเจอมันปุ๊บ แสดงว่านั่นแหละ หลักฐาน Ghost Orb แน่นอนนะผม เราไปดูหลักฐานชิ้นที่สี่ดีกว่า ชิ้นที่สี่ครับผม Fingerprint หลักฐานนี้เนี่ยเป็นหลักฐานที่ผมค่อนข้างที่จะเกลียดมากเลยครับผมทำไมต้องใช้คำว่าเกลียด เพราะว่าเป็นหลักฐานที่หายากมากครับผม วิธีการหาหลักฐานนี้เนี่ยคือให้เราผมใช้ตัวของ finger เอ้ยไม่ใช่ finger ให้ใช้ตัวของ ยู วี light ครับผม ในการหาผมก็คือไฟฉาย ยู วี แหละ เราต้องทำการเอาไฟฉาย ยู วี เนี่ยส่องตามบ้านแล้วผมว่ามันจะมีลายนิ้วมือไหมครับผมถ้ามีปุ๊บแสดงว่าเป็นลายนิ้วมือแน่นอน หน้าตาของลายนิ้วมือ หน้าตาของหลักฐานจะเป็นอย่างนี้ครับผม อ่ะหน้าตาของหลักฐานจะเป็นอย่างนี้แหละครับผมนี่แหละ คือหลักฐานชิ้นที่สี่เนาะเป็นหลักฐานที่ผมเกลียดมากเน้นย้ำไปเลย ผมจะไม่ค่อยหาหลักฐานชิ้นที่สี่อะ ผมจะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ ผมจะไม่ค่อยหาหลักฐานชิ้นที่สี่เพราะว่าผมจะใช้ทฤษฎีเอา <laughs> นะครับผม โอเคเรามาดูหลักฐานชิ้นที่ห้ากันเลยดีกว่าครับผม หลักฐานชิ้นที่ห้าคือ Ghost Writing Ghost Writing คืออะไรหลักหลักฐานนี้จะเป็นหลักฐานที่ผีเขียนหนังสือผม วิธีการได้หลักฐานนี้มาเนี่ยก็คือเราเนี่ยต้องทำการเอาหนังสือเนี่ยไปวางที่ห้องผี พอไปวางที่ห้องผีเสร็จปั๊บ ถ้าผีเนี่ยมันเขียนหนังสือแบบเขียนเป็นตัวอะไรไม่รู้อะในหนังสือของผม เขียนไปปุ๊บนั่นแหละ ผีเขียนหนังสือแน่นอน วิธีการได้หลักฐานนี้มาเนี่ยก็คือ เอ้ยไม่ใช่วิธีการได้หลักฐานขอโทษ การ ลักษณะของหลักฐานนี้จะเป็นอย่างนี้ครับผม หน้าตาของหลักฐานนะผม โอเค ต่อไปครับผมหลักฐานชิ้นสุดท้ายครับผมก็คือ Spirit Box วิธีการได้หลักฐาน Spirit Box นี้มาเนี่ยก็คือ เราผมต้อง ทำการเอากล่องคุยผีเนี่ยไปคุยกับผีครับผมก็คือถือกล่องคุยผีเนี่ยไปไว้ห้อง ห้องผีแล้วเราก็ทำการคุย ซะว่าผีเนี่ยมัน อะไรอะไรอย่างเงี้ยผมก็คือพิมพ์ข้อความไปครับผม ถ้าได้ยินเสียงผีครับผมก็คือเป็นแบบ อย่างเงี้ย คือผีตอบแน่นอนนะผม อ่า อันเนี้ยมันจะไม่มีรูป อันนี้มันไม่มันเป็นหลักฐานที่ไม่ได้ใช้รูปครับผม มันต้องฟังเสียงเอา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ เปิดเสียงผีให้ดูว่าผม อ่ะ เนี่ยแหละครับผม คือเสียงผี ในเกมนี้ครับผมก็คือเสียงของหลักฐาน Spirit Box นั่นเองครับผม อ่า และเนี่ยทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมอธิบายไปทั้งหมดแล้วครับผม ก็คือทั้งคลิปมีแค่นี้แล้วครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม ใครที่ชอบก็ ใครที่ชอบให้ผมแบบว่าสอนนะพวกนี้หรืออยากให้ผมสอนในพวกนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็กระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะ ก็ถ้ามีตรงไหนที่ผมเขาอธิบายไม่เข้าใจตรงไหนขออภัยด้วยนะครับผมโอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วผมสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันในคลิปหน้าครับผม